สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อคืนนี้เด็กๆ นอนหลับฝันดีหรือเปล่าคะ นอนห่มผ้ากันหรือเปล่า ช่วงนี้อากาศเย็นนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่เป็นยังไงคะ โรคระบาดโควิด -19 มาอีกแล้ว ไปไหนมาไหนเด็กๆ อย่าลืมสวมแมสด้วยนะคะ แล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์เพื่อที่เชื้อโรคต่างๆ มันจะได้ไม่เข้าไปในร่างกายของเรา วันนี้ครูเอก็มีคลิปวิดีโอ สั้นๆ น่ารักน่ารักมาฝากเด็กๆนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาทายซิว่าวันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องอะไรกัน ก่อนอื่นเรามาทำร่างกายของเราให้แข็งแรงก่อนนะคะ เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลย Let's go พร้อมหรือยังคะ เรามาทำร่างกายของเราให้อบอุ่นนะคะ ด้วยการเคลื่อนไหวร่างกาย นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเคลื่อนไหวร่างกายกันเนี่ย เรามาสร้างข้อตกลงกันก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะมีกระดาษหนึ่งแผ่นอย่างนี้ไว้ วางไว้ที่พื้นนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยคุณครูก็จะร้องเพลง พอเพลงจบปุ๊บ เด็กๆก็แย่งกันไปยืนที่กระดาษ ใครเข้าไปยืนที่กระดาษก่อน คนนั้นก็จะเป็นคนชนะ เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะสาธิตให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆสามารถทำได้นะคะ โดยทำกิจกรรมร่วมกับคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าพี่กับน้องที่บ้านได้นะคะ เรามาเล่นไปพร้อมๆกันเลยค่ะ กิจกรรมนี้นะคะ เราเล่นคนเดียวไม่ได้นะคะ มันจะไม่สนุก เพราะฉะนั้นคุณครูก็ มีคุณครูเก๋มาเล่นกับคุณครูด้วยปรบมือให้ครูเก๋หน่อยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ พร้อม ไปเลย Walking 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 jump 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 running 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 now the stop. เป็นยังไงคะ ใครชนะคะครูเอ๋นี่เองครูเอ๋เป็นคนชนะครูเก๋แพ้นะคะ อ้าว สนุกไหมคะ เด็กๆก็เล่นกับเพื่อนๆ หรือว่าพี่กับน้องคุณพ่อคุณแม่เล่นด้วยกันได้นะคะ เคลื่อนไหวร่างกายวันละนิดหน่อยร่างกายจะได้แข็งแรงนะคะ ขอบคุณครูเก๋มากค่ะ เป็นยังไงคะเมื่อกี้นี้กิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกายเด็กๆสนุกไหมคะ แล้วเด็กๆรู้หรือยังคะว่าวันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องอะไรเอ่ยแทนแทนแทน แต่เดว นี่ อะไรเอ่ย Winter นั่นเอง Winter ก็คือฤดูหนาวใช่ไหมคะ ช่วงนี้อากาศกำลังหนาวเลย เด็กๆต้องดูแลตัวเองให้อบอุ่นนะคะ วันนี้คุณครูก็มี เครื่องแต่งกายต่างๆ มาให้เด็กๆดูแล้วเด็กๆนะคะ ช่วยกันบอกคุณครูนะคะ ว่าเครื่องแต่งกายชนิดไหนที่เหมาะสมกับ ที่เราจะใช้ในฤดูหนาวนะคะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่รูปนี้นะคะก็เป็นเครื่องแต่งกายที่เราควรจะสวมใส่ในช่วง winter ฤดูหนาวนี้นะคะเป็นยังไงคะคุณพ่อก็ใส่เสื้อแขนยาวแม่ก็ใส่เสื้อแขนยาวลูกก็ใส่เสื้อแขนยาวมีผ้าพันคอด้วยนะคะเด็กๆมีไหมคะที่บ้านถ้ามีเนี่ยเด็กๆเนี่ยต้องใส่สวมใส่อยู่ตลอดเวลานะคะเพราะว่าจะได้ทำให้ร่างกายอบอุ่นนะคะทีนี้เรามาดูต่อกันเลยว่า รูปที่คุณครูนำมาเนี่ยมีเครื่องแต่งกายชนิดใดบ้างที่เหมาะกับการสวมใส่ในฤดูหนาวนี้นะคะรูปที่หนึ่ง ก็คือนี่คือกางเกงขาสั้นนั่นเองนะคะต่อไปอันนี้ก็คือ เสื้อกล้ามนะคะเสื้อกล้าม ต่อไป อันนี้ก็คือ หมวกนะคะหมวกไหมพรมหมวกไหมพรมนั่นเองต่อไป อันนี้ก็คือกางเกงขายาวนะคะกางเกงขายาว ต่อไป อันนี้ก็คือ ถุงมือนั่นเองนะคะถุงมือ ต่อไปอันนี้ก็คือผ้าพันคอนะคะผ้าพันคอ สุดท้ายก็คือเสื้อกันหนาวนั่นเองนะคะเสื้อกันหนาวนะคะทีนี้เด็กๆมาช่วยคุณครูนับก่อนนะคะว่า เครื่องแต่งกายที่คุณครูนำมาทั้งหมดเนี่ย มีกี่ชนิดนะคะมีกี่ชิ้นเรามานับไปพร้อมๆกันเลย one two three four five six seven มีทั้งหมด seven ก็คือ7ใช่ไหมคะ seven ก็คือ7นั่นเองทีนี้เด็กๆมาช่วยคุณครูดูสิคะว่าเครื่องแต่งกาย ตัวไหนที่ไม่ควรสวมใส่ในฤดูหนาวนะคะ ชิ้นที่หนึ่งแต่ ชิ้นนี้ใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะชิ้นนี้ใช่ไหมคะใช่เราไม่เอาเราเอาออกเลยนะคะ ชิ้นต่อไป ชิ้นไหนคะ ชิ้นนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่นะคะ ต่อไปชิ้นนี้ใช่ไหมคะใช่นะคะก็คือเสื้อกล้ามแล้วก็กางเกงขาสั้นสองชิ้นนี้ไม่ควรสวมใส่ในฤดูหนาวนะคะเราควรจะสวมใส่ในฤดูร้อนนะคะต่อไปเรามาดูซิว่า เสื้อผ้าที่เหลือเนี่ยเหลืออยู่กี่ชิ้นนะคะจากทั้งหมดมีอยู่7เราเอาออกไป2แล้วจะเหลือเท่าไหร่นะคะเด็กๆนับสิคะ one two three four five เพราะฉะนั้นเหลืออยู่ทั้งหมด5ชิ้นเพราะฉะนั้น7เอาออกไป2ก็จะเหลือ5เป็นยังไงคะเด็กๆสนุกสนานไหมคะวันนี้สนุกสนานกับการเรียนรู้ไหมคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเราจะมาเจอกันต่อในคลิปต่อๆไปวันนี้คุณครูก็มี การเรียนรู้ดีๆมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้แล้วพรุ่งนี้มาพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ